สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ BLSdaily Night Session นะคะ ก็มาพบกับนุกคนเดิมนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นวันที่ ไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นอเมริกาที่รอคอยนะคะ ตลาดอื่นก็รอคอยเหมือนกันนะ จะเห็นเลยว่าฝั่งเอเชียวันนี้เนี่ยนะ ก็ไม่ได้ว่าจะสวยงามสักเท่าไหร่ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งจีน โดยเฉพาะจีนแล้วก็ฮ่องกงนะว่าอย่างวันเนี้ย CSI 300 เนี่ยก็ปรับตัวลงมาเกือบๆ 2% เลยนะ แล้วก็ห้างเซ็งก็ปรับตัวลงมาประมาณ 1.3% นะคะทุกคน ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะ จริงๆถ้าใครนะคะ ติดตามรายการตั้งแต่วันจันทร์นุกก็จะมี บอกไปประมาณนึงแล้วล่ะนะว่าฝั่งจีนเนี่ยถึงแม้ว่าจะขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ว่าคือเราก็ไปเจาะลึกมาดูนะว่าฝั่งจีนที่ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นแบบ healthy หรือขึ้นมาเพราะอะไร คือสิ่งที่เขาขึ้นมาเนี่ยอย่าง CSI 300 เนี่ยมันก็ขึ้นมาจากการที่คนจีนเนี่ยหลายๆคนนะคะ ก็เริ่มมีการที่จะเอาเงินเนี่ยนะจากการที่เขาอะมีการไปแบบลงทุนแบบฝากเงินซะมากกว่า ก็มีการเริ่มที่จะขยับขยายการลงทุนเนี่ยมายังที่เป็นฝั่งของการลงทุนในตลาดหุ้นบ้างนะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุแรกที่ว่า flow เนี่ยมันก็ไหลมาจากเงินฝากเข้าสู่ตลาดหุ้น 2 ก็คือตลาดเองก็มีความคาดหวังนะต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยก็ยังคงอ่อนแออยู่ คือสิ่งที่เราเห็นน่ะก็คือรู้ป่ะคือ แบบ การขึ้นของตลาดมันสวนทางกับตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่มันยังคงซึมๆอยู่อะค่ะทุกคน ตรงนี้มันก็เลยมองว่าการขึ้นแบบนี้มัน healthy จริงหรอ รัฐบาลจีนยังไม่ได้มีมาตรการอะไรออกมาเป็นใหญ่โตขนาดนั้น แต่ว่าทำไมตลาดหุ้นขึ้น ก็สุดท้ายแล้วอ๋อ flow ต่างๆมันก็มาจากการที่คนมีการย้ายเงินหมุนเงินมาอย่างตลาดหุ้นมากขึ้นเอง แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะ เราก็เชื่อว่าในภาพของครึ่งปีหลังเนี่ย นึกว่านะตลาดหุ้นจีนกับฮ่องกงอะมันก็ยังคือง่ายๆคือฮ่องกงอะมาแล้ว ตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมห้างเซ็งขึ้นประมาณ 20-30% ใช่ไหมคะ จริงๆนุกก็มองว่าไอ้ครึ่งปีหลังเนี่ยตัวไต2H25 เนี่ยนะมันก็น่าจะเป็นทางฝั่งของจีนแหละที่เขาน่าจะได้กลับมาพังงาดได้บ้างนะ แต่ว่าณตอนนี้ที่ขึ้นมามันขึ้นมาแบบไม่ healthy มันก็เลยต้องมีการ correct ลงมาอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ต้องตกใจมากนะที่แบบว่าเอ้ยวันนี้หุ้นจีนลงมาแรงจังเลย ก็ให้คนที่เขาติดดอยในช่วงอะไรนะปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้เขา take profit มาบ้างนะคะทุกคนนะ แต่ว่าเราก็มองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจีนน่ะยังมีลุ้นอยู่นะ โดยเฉพาะในเรื่องของ Golden Week นะคะ นุกเชื่อว่าไอ้ Golden Week ที่จะถึงเนี่ยไอ้ที่เดือนประมาณเดือน 10 เนี่ยนะ มันน่าจะเป็นเดือนตัดสินเลยแหละ เพราะว่า Golden Week มันก็คือหยุดยาวของจีนใช่ไหมคะที่เขาจะหยุดไปท่องไปเที่ยวอะไรของเขา ตรงนี้แหละ เราใช้ตัวเลขเนี้ย หรือว่าเหตุการณ์นี้แหละมันเป็นตัวจับทางว่า spending หรือว่าการ consume ของต่างๆของคนจีนเนี่ยมันยังโอเคอยู่หรือเปล่านะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือหลัง Golden Week เนี่ยมันก็จะเป็นในช่วงของการประชุมที่ทางรัฐบาลน่ะน่าจะมีการเผยพวกมาตรการหรือว่าแผนที่เป็นแบบว่า details มากขึ้นละกันของตัวไอ้แผนระยะยาว 5 ปีฉบับที่ 15 ของเขานะคะ อันเนี้ยเป็นภาพหลักเพราะว่าไอ้แผนระยะยาว 5 ปีของเขามันจะหมดเขตในปีนี้ไงคือฉบับที่ 14 อ่ะมันมีตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2025 ส่วนฉบับที่ 15 ก็จะเริ่มตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป เราก็ยังคงมองนะว่ามันน่าจะเป็นในธีมของ AI นี่แหละ เพราะว่าจีนเองก็ต้องรีบเรียกว่าต้องเร่งพัฒนา AI ของตัวเองนะคะ เพื่อจะได้ตามทันอเมริกา แล้วก็ต้องเป็นการเหมือนกับว่า เรียกว่ามีแผนสำรองเผื่ออเมริกาหรือเผื่อทรัมป์หรือเผื่อใครก็ตามแล้วจะกลับมาแบบว่า แบนหรือว่าทำตัวบ้าคลั่งกันอีกนะคะทุกคน ก็เรียกว่าวันนี้ก็มาสวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาวันนี้เลยนะคะ ทั้งในช่องทาง Facebook ก็ตามหรือว่า YouTube ก็ตามก็เลือกเอาดูตามที่เราชอบนะคะทุกคน โอเค มาดูดีกว่าว่า DR วันนี้เป็นยังไงนะคะ ก็มาที่ช่วงของ DR Dashboard กันก่อนเลยค่ะ โอเค มากันที่ DR Dashboard นะคะ นี่วันนี้มีคนคอมเมนต์แล้วนะว่า DR เวียดนามทำไมฟื้นเร็วจัง นี่เลย เรียกว่าเวียดนามเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็น Diamond นะคะ ตัว FUE VFVND01 หรือว่าแม้แต่ตัว VN30 หรือว่า E1 VFVN 3001 เอาเป็นว่านับจากเนี้ย DR ของตัวเนี้ยขอเรียกชื่อเล่นนะ แบบ DR Diamond ก็คือ FUE ใช่ไหม กับตัว E1 นะคะ ก็ถ้าเป็นคำพูดก็ขอพูดย่อๆหน่อยละกัน ถ้าเกิดจะมาอ่านชื่อเต็มทั้งหมดเนี่ยนึกว่าอาจจะกินเวลารายการเป็น1ชั่วโมงก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เวอร์ไปนะ DR เวียดนามเนี่ยโหทุกคนบอกโหขึ้นมาแรงจังเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนคืองี้ยอดเทรดของเวียดนามก็เรียกว่าสูงสุดเลยนะในวันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ทั้ง2ตัวเลยนะ คือเวียดนามเนี่ยต้องบอกว่า ส่วนตัวนะคะ ก็ยังมองว่ามีความเสี่ยงนะสำหรับในช่วงระยะอันใกล้นี้นะคะ ทุกคนอย่างที่นุกบอกมาตั้งแต่ปีตั้งแต่ไม่ใช่ปี ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ต้นสัปดาห์ก็บอกเหมือนกันนะว่าเวียดนามเนี่ยคือการขึ้นของเขามันขึ้นมาแบบไม่ค่อย healthy ไงคือถ้าใครได้เห็นนุกว่าคนน่าจะพอเห็นแล้วล่ะว่าข้อมูลมันก็มีให้เราเห็นว่าการขึ้นของเขาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็กระจุกตัวมาจากไอ้พวกกลุ่ม Vingroup อย่างที่บอก แล้วก็ที่ยังคอยย้ำเสมอว่า ทุกคนต้องจับตาไอ้ตัวบัญชี Margin ด้วยนะ ไอ้ Margin Loan ของเขาอะมันค่อนข้างจะสูงมากๆเลยนะคะ ก็ทำระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ดังนั้นนะเวียดนามต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพของ cautious view ไปก่อนนะคะ ทุกคนก็จับตาดูให้ดีนะคะ อย่าเพิ่งรีบใส่เต็มแม็กอะไรขนาดนั้นนะคะ ในช่วงระยะสั้นนี้นะ แต่ว่าภาพระยะยาวเราก็มองว่าเวียดนามนี่แหละยังคงเป็นหนึ่งในดาวรุ่งของอาเซียนของเราได้อยู่นะคะ ก็อย่างที่บอกย่อลงมาก็เป็นจังหวะดีถูกไหมล่ะ ในการที่แบบว่าใครอยากจะเก็บของดีหรือว่าอยากจะ ลงทุนในเวียดนาม หรือใครที่แบบว่ายังไม่เคยมี position ในเวียดนามเนี่ยก็รอจังหวะกันสักนิดหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งแล้วกันที่พูดไม่ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ Star 5001 วันนี้ Star ก็เรียกว่าขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับ 3 เลยนะคะ ก็ยอดเทรดก็เรียกว่าถล่มทลายเหมือนกันนะ ก็ถึงแม้ว่าจะห่างจากเวียดนามนิดหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ เป็นไม่ใช่ประวัติการณ์สิก็สูงในรอบหลายๆเดือนเหมือนกันนะคะ ก็ Star 5001 อย่างที่นุกเคยเล่าให้ฟังแล้วล่ะ เดี๋ยวเล่าซ้ำนิดนึงก็ได้ก็เป็นตัว DR ใช่ไหมคะ ที่ลงทุนอ้างอิงกับพวกกลุ่มที่เป็น Hard Tech ของจีน Hard Tech ของจีนก็คือพวกแบบ Semiconductor Biotech Battery อะไรต่างๆนะคะ ก็ไอตัวเนี้ย Star เนี่ยนะ วันนี้มันก็มีแรงส่งมาจากหลายด้านเลย เรื่องแรกก็คือเรื่องของงบ นะทุกคนงบของหุ้นตัวนี้ค่ะ Cambricon Tech วันก่อนนุกเล่าให้ฟังแล้วว่า Cambricon Tech ก็จะคล้ายๆกับ NVIDIA ของจีนใช่ไหม นี่แหละ Cambricon Tech เนี่ยวันนี้ก็มีการเผยงบมา แล้วเรียกว่าเผยกำไรนะทุกคน กำไรก็มีกำไรครั้งแรกนะคะ มามีกำไรในช่วงครึ่งแรกของปี แล้วก็รายได้นะทุกคน โตกี่เปอร์เซ็นต์รู้ป่ะ ฟังให้ดีนะ โต 4,000% ค่ะทุกคน ก็ต้องยอมรับว่าจีนเนี่ย เขาเรียกว่าฐานในเรื่องของชิปเนี่ย ฐานยังคงต่ำอยู่แหละ แล้วการที่เขาจะขึ้นมาเยอะขนาดนี้มันก็เป็นอะไรที่น่ายินดี แล้วก็ไม่น่าตกใจมาก แต่ว่าสิ่งที่นุกมองว่ามันเป็นสัญญาณบวกแล้วกันมันแปลว่าอะไร การที่รายได้ของเขามันโต 4,000% แบบเนี้ย มันเป็นการสะท้อนว่า local นะคะ พวก local tech หรือว่ากลุ่มที่เป็นบริษัท tech ที่อยู่ในจีนเนี่ยก็เริ่มนะคะ มีการหันมาใช้ชิปของ Cambricon Tech มากขึ้น ซึ่งมันก็มองได้หลายด้านนะว่าเขาใช้ชิปของ Cambricon เพราะอะไร เพราะว่าโดนแบนจากอเมริกาหรือเปล่าก็เลยมาใช้ หรือเป็นเพราะว่า เขาเรียกว่า ชิปของ Cambricon เนี่ยมันเจ๋ง มันเริ่มเจ๋งแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะ สิ่งนี้เราก็มองว่าเอาเป็นว่าคือ Cambricon น่ะเขาให้ชื่อเลยว่าเป็น NVIDIA Rival เลยนะคะ ก็คือเป็นแบบกับว่าเป็นคนพัฒนาชิปที่เรียกว่าเป็น NVIDIA ของฝั่งจีน แล้วก็อย่างที่นุกบอกไปเมื่อวันจันทร์มั้งที่เราเล่าว่าเขาก็มี development มากมายที่ว่าเขาก็จะมาทำชิปที่เป็นชิปของ AI มากขึ้นด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ หนุนให้ตัว Star 5001 เนี่ยก็ยังคงสามารถคงโมเมนตัมบวกต่อได้เหมือนกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนุกมองว่าไอ้ Star 5001 อ่ะ ตัว Star 50 เนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบว่าเรียกว่าแพงมากแล้วนุกก็เชื่อว่าเขายังไม่ได้ price in ในเรื่องของ upside ต่างๆ ที่ในจีนเนี่ยไอ้เทรนด์เรื่องของ AI กำลังจะบูมแล้วล่ะ แล้วก็อย่าลืมว่ายังมีแผนในส่วนของมาตรการกระตุ้นของรัฐบาลจีนในแผน 5 ปีของเขาว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นแผนของการพัฒนา AI โดยเฉพาะเลย แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็น่าดีใจกับจีนเหมือนกันในเรื่องของฝั่ง AI นะคะคือเรื่องเนี้ยมันก็เกี่ยวกับ Star เหมือนกัน ก็คือ SMIC ถ้าใครรู้จักใช่ไหม ตัวที่เป็นนี่ตัวแรกเหมือนกัน Top Holding ของ Star 5001 เลย SMIC ก็คือ TSMC ของจีนใช่ไหม ก็คือเป็นคนทำชิป รับจ้างผลิตชิปใช้เป็น Foundry ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนรับทำให้กับชิปของหัวเว่ยด้วยนะ นี่หนูเพิ่งไปเรียนมาเขาเรียกว่าไม่ใช่หัวเว่ย คนไทยเรียกว่าหัวเว่ยใช่ปะแต่ถ้าเกิดสำเนียงจีนอ่ะเขาเรียกว่าหัวเว่ยนะคะทุกคน ก็อันนี้เป็นกิมมิคเล่นๆแล้วกันเผื่อแบบจะไปพูดให้ใครฟังก็เนี่ยหัวเว่ยเป็นแบบ Chinese accent อย่างของจริงนะคะ ก็SMIC ก็ตอนนี้เองเขาก็มีแผนเผยออกมาด้วยว่าจะมีการเพิ่ม capacity ขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ ในการจะทำชิปขนาด 7 นาโนเมตร แล้วก็อย่าลืมว่าปีนี้ก็มีลุ้นเหมือนกันที่จะได้เปิดตัวไอชิปขนาด 5 นาโนเมตรด้วยนะคะ ก็ตรงนี้เชื่อว่าถ้าได้เปิดตัวได้จริง มีโอกาสที่จะส่งให้สตาร์น่าจะพุ่งขึ้นไปสู่ดาวได้นะคะ ก็เรียกว่าพลิกดินสู่ดาวเลยนะ จากที่ช่วงก่อนหน้านี้แบบว่าปี 2-3 ปีที่ผ่านมาสตาร์เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบขึ้นมาจากดินจริงๆนะคะ ก็สร้างฐานมายาวนานนะ ถ้าเกิดพูดให้มันดูสวยหรูก็เรียกว่าเขาสร้างฐานมายาวนานมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพของ Star Star นี่ยังคงเป็น top pick นะ คือเราก็แนะนำมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา เพราะเราเห็นแล้วว่าปีนี้เนี่ยไอ้เรื่อง tariff หรือว่าเรื่องทรัมป์จะเข้ามาจำกัดจีนต่างๆ หรือว่าไม่ให้จีนเข้าถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็นี่แหละ นุกว่ามันก็น่าจะเป็นวันของ Star ที่ต้องเป็นวันที่รัฐบาลจีนก็ต้องมีการเข้ามากระตุ้นแบบจริงจังอะไรอย่างงี้มากยิ่งขึ้น แล้วก็อย่าลืมว่าไอ้เจ้า DeepSeek โมเดลใหม่นะ คือ DeepSeek ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นเบอร์ต้นๆของจีนนะ ถึงแม้ว่าคนอย่างเราอ่ะ คนต่างชาติอย่างเราอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ ต่างชาติอย่างเราอาจจะเขาเรียกว่าไงนะ ใช้พวกแบบว่า Gemini ใช่ไหม Gemini แล้วก็พวกแบบ ChatGPT อะไรอย่างงี้ แต่ว่าในจีนต้องยอมรับว่าเขาใช้ DeepSeek จริงๆ เพราะว่าอย่างไอ้ไป่ตู้อ่ะ ไป่ตู้อะ ไป่ตู้เขาก็มีไอ้ตัวที่เป็นแบบกับว่าคล้ายๆกับ Google นะที่เขามีการเหมือนกับว่า search แล้วไอ้ตัวที่เป็น AI Mode ของ Google อะที่แบบว่ามันจะสามารถทำให้เราพลิกจากการที่เรา search ธรรมดา เป็นเหมือนเป็นการไป search กับแชตบอตได้อะแล้วมันจะทำให้เหมือนกับว่าคำถามที่เราถามมันอาจจะตรงใจมากยิ่งขึ้น เพราะมันจะไป search ข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็นำมาสรุปให้เรานะคะ ซึ่ง ไป่ตู้อะเขาก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ก็ใช้โมเดล AI ของเขาก็คือ DeepSeek แต่อย่าง Gemini จะใช้ เอ๊ย อย่าง Google จะใช้ Gemini ถูกไหมล่ะ ทีนี้มีคนถามว่า ลูกค้ารายใหญ่ของ Cambricon คือใคร ไม่ยากค่ะ ลองเดา ลองเดากันหน่อยไหม ใบ้แล้วกันเป็น Hyperscaler ด้าน Cloud ของจีน ลองเดากันนะ เดากันก็ได้นะ ใครอยากตอบมีไหมคะ มีใครอยากตอบคำถามไหม <laughs> ตอบกันได้นะเล่นๆนะคะ ลองเดากันมาได้นะ เป็น Hyperscaler ของจีนนะคะ ก็ลูกค้าของ Cambricon Tech นะ ใครเอ่ย มีใครพอตอบได้ไหม ก็เฉลยแล้วกันนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะเกินเวลานะคะ ก็จะมีคนตอบมาแล้ว Alibaba ใช่ นี่แหละค่ะ เป็นหนึ่งในลูกค้าของ Cambricon Tech นะ ก็เอาจริงภาพนี้มันคล้ายกับอเมริกานะ ที่แบบว่า NVIDIA ก็จะมีลูกค้าเป็น Microsoft ใช่ไหม เป็น Alphabet เป็น Amazon ในการทำ เทรน AI นี่แหละค่ะ นี่ก็คือเป็นลูกค้ารายใหญ่ของ Cambricon เหมือนกัน ก็จะเป็นพวก China Tech นี่แหละ ก็ Alibaba ละหนึ่งนะคะ ก็ Alibaba เนี่ยนะใช้ ชิปนะคะ ชิปของ Cambricon นี่แหละในการทำไอตัว Qwen ของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้ Cambricon น่ะในการเป็นชิปในการประมวลผลต่างๆ เป็นเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวสำรองต่อจาก NVIDIA ชิปด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ DeepSeek เหมือนกัน DeepSeek ก็ใช้ Cambricon AI Chip ด้วยนะคะ ในการที่จะใช้ทำโมเดลของเขา แล้วก็ที่นุกบอกไงว่า DeepSeek ก็บอกด้วยเหมือนกันว่าจะมีการทำโมเดลต่างๆ ให้มันสามารถที่จะรองรับชิปของชาวจีนได้มากขึ้นก็นี่แหละ เพื่อรองรับของ Cambricon Tech เลย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Tencent ไอ้เจ้า LLM ของ Tencent น่ะ ฮั่นหยวนน่ะ ก็ใช้ชิปส่วนใหญ่นะคะ มาจาก Cambricon เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันไหนนุกCambricon น่าสนใจนะทุกคน เดี๋ยวไว้มาเจาะดีกว่าว่าถ้าเทียบระหว่าง NVIDIA ฝั่งอเมริกากับ NVIDIA ของจีนน่ะ มันมีอะไรที่มันเหมือนหรือแตกต่างยังไง เดี๋ยวว่างๆมาทำให้ละกัน แล้วก็อีกหนึ่งเจ้าที่ใช้นุกว่าอันเนี้ยทุกคนน่าจะคุ้นๆกันก็คือ Lenovo Lenovo ก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ของ Cambricon ด้วยเหมือนกันนะคะทุกคนนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา move ไปในเรื่องถัดไปดีกว่านะคะ กับในภาพของช่วง Market Vibe Check ค่ะ ไหน มาถึงช่วงที่2แล้ว ทุกคนยังอยู่กับนุกอยู่หรือเปล่า ลองเดาดีกว่าว่า ภาพเนี้ยเป็น ไรเดอร์ของหุ้นตัวไหน มีใครพอจะเดาถูกไหมคะว่าเป็นของหุ้นตัวไหนคะทุกคน ไม่ยากนะ นุกว่านะ ใครเป็นสายหุ้นจีนหุ้นฮ่องกงอ่ะ ต้องรู้จัก แล้วก็ถ้าใครเคยไปจีนหรือไปเซี่ยงไฮ้ไปเซินเจิ้นนุกว่าต้องรู้จักนะ น่าจะเคยเห็นเขาวิ่งอยู่นะ แต่ทุกคนลองเดาได้ไหมคะว่าเป็น ไรเดอร์ของ บริษัทอะไร เดากันมาได้นะ เดากันเล่นๆก็ได้ ชิวๆ สบายๆ มาคุยกันนะคะ ใครทานข้าวอยู่ก็วางช้อนแล้วก็มาพิมพ์ตอบนุกก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> ทุกคน ไม่ได้บังคับ ไม่ได้บังคับ งั้นเดี๋ยวมาเฉลยละกันนะคะ นี่คือใครสีเหลืองนี้นะคะ ไม่ใช่ Flash นะคะ ไม่ใช่ Flash ไม่ใช่ Thunder Express แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าคือ เหมยถวนค่ะทุกคน เหมยถวน มีใครคุ้นไหมเหมยถวนนะคะ จริงๆ เหมยถวนก็เป็นหนึ่งในหุ้นยักษ์ใหญ่ฝั่งจีนเหมือนกันที่เป็นฝั่งเทคนะ คือฝั่งจีนอะคือสมัยก่อนอะ อเมริกาจะมีแบบแฟงใช่ปะกลุ่มแฟง FAANG ใช่ปะฝั่งจีนอ่ะเขาก็มีเหมือนกัน เขาเรียกว่า ATMX ค่ะ มีคนตอบมาด้วย อุ๊ย ขอโทษ ขอโทษทุกคน นุกเน็ตช้า <laughs> นุกไม่เห็น ขออภัย ขออภัย มีคนตอบมาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาตอบนะคะ ก็อันนี้ก็คือเหมยถวนนะคะ ก็คืออยู่จัดอยู่ในกลุ่ม Big Tech ของจีนเหมือนกัน ก็อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า ATMX ATMX มีใครพอจะรู้ไหมว่า ATMX ย่อมาจากอะไร TikTok TikTok ง่ายๆ A ก็ Alibaba ใช่ไหมคะ T ก็ Tencent M ก็เหมยถวนนี่ไง แล้วก็ X ก็คือเสี่ยวมี่นั่นเองนะคะ ก็เป็นกลุ่ม Big Tech ของจีน ทีนี้เหมยถวนทำไมถึงมาพูด วันนี้ขอพูดสั้นๆกับเหมยถวน ก็คือเหมยถวนเนี่ยนะ วันนี้เขาเผยงบค่ะ แล้วต้องบอกเลยว่า เป็นอะไรที่น่าผิดหวังมาก เพราะว่าเหมยถวนเนี่ยนะ ก็เผยงบมาก็ทั้งในส่วนของกำไรเนี่ยก็ออกมาต่ำคาดนะคะ คือรายได้เนี่ยรายได้โต 12% ต่ำคาด กำไร ก็ลดลงด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ลดลง 89% year on year เลย ต่ำคาดด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ลดลงน้อยกว่าคาดนะ ลดลงแล้วมูลค่ากำไรเนี่ยต่ำคาดนะคะทุกคน ต่ำคาดเยอะเลย คือ คาดการณ์ตลาดมองว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 เอ้ย โทษที 9 ประมาณ 9,000 ล้านหยวนน่ะ ประมาณเกือบๆหมื่นล้านหยวนละกัน 9,000 ล้านหยวน แต่กำไรที่ออกมาลดลงนะคะ 89% เหลือ 1,500 ล้านหยวนเท่านั้นค่ะทุกคน อันนี้มันถือว่าเป็นการลดแบบมีนัยสำคัญมากเลยนะคะ ทีนี้เจาะธุรกิจแต่ละอย่างละกัน แต่ละอัน อันนี้เป็นภาพรวมธุรกิจเขา คืออันนี้เป็น core หลักของเขานะ นี่คือ core business ของเขาเลยว่าเขามีอะไรบ้าง ไอ้พวกเนี้ยจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็คือ Food Delivery ใช่ไหม ก็คือเหมือน Grab บ้านเราใช่ไหมคะ แล้วก็แพลตฟอร์มเขาเนี่ยมันสามารถที่จะจอง hotel หรือว่าจอง Travel ได้ก็คือจองโรงแรม จองท่องเที่ยวได้ ก็คือทำหน้าที่เหมือนเป็น trip.com ได้เหมือนกัน แล้วก็นี่มีบริการ Mobility Service ก็นี่ก็จะเหมือน Grab เลย แล้วก็มี In-store Service ก็คือเนี่ยเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับซื้อของเราไป pick up อะ เออ เหมือนกัน แล้วก็ Retail Grocery ก็สามารถที่จะซื้อขายของชำได้ ก็จะเหมือนกับ Grab Mart บ้านเราใช่ไหม รายได้ส่วนเนี้ยก็เพิ่มขึ้นแค่ประมาณ 8% เท่านั้นนะคะ ก็ไฮไลท์หลักๆเนี่ยมันก็มีแค่ว่า ยอดสั่งซื้อพวกที่เป็นเหมือนกับว่าสินค้าที่เป็นส่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นดี แต่ว่าก็ถือว่ายังไม่ได้มากพอนะคะ ส่วนอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งก็คือเป็น new business ของเขา คือ new business ของเขาเป็นส่วนเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็เรียกว่ารายได้ก็เพิ่มขึ้นดีแหละประมาณ 20% แล้วก็ส่วนหลักๆมันก็มาจากการที่นอกจากที่เขาเนี่ยจะทำธุรกิจ Food Delivery ในจีนแล้วเนี่ยนะ ก็มีทำธุรกิจ Food Delivery ที่อยู่ในต่างประเทศด้วย ก็คืออย่างเช่นในฮ่องกงนะคะ แล้วก็อยู่ในฝั่งที่เป็น ตะวันออกกลางนะคะ ก็เป็นนี้เหมือนกันนะคะ ก็เหมยถวนเนี่ยนะ ก็เรียกว่าเป็นหุ้นที่ underperform เพื่อนๆมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ ก็น่าเสียใจมากกับ JD พอๆกันเลย คือต้องบอกเลยว่า เหมยถวนอะ คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นซูเปอร์แอปใช่ไหมคะ แต่ว่าต้องยอมรับว่า เขาก็ยังเก่งหรือว่ายังสู้ Tencent ไม่ได้อยู่ดีกับการเป็นซูเปอร์แอปอะ แล้วคือเขาเหมือนเล่นอยู่ในบทที่แบบเป็นตัวกลางอะ เป็นตัวกลางระหว่างแบบ คือจะเป็น e-commerce ก็ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้า e-commerce Alibaba ก็เอาไปกินหมด จะเป็นซูเปอร์แอปก็ยังไม่ใช่ เพราะว่าTencent เองก็เป็นซูเปอร์แอปไปแล้ว แล้วในแอป Tencent ก็มีสั่ง Food Delivery เหมือนกัน แล้วเผลอๆ Alibaba เองก็เข้ามาเล่นตลาด Food Delivery ด้วย หนำซ้ำ JD ก็เข้ามาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยทำให้ตัวกำไรของเขามันก็ลดลง เพราะว่าเขาก็ต้องมีการลงทุน หรือว่าต้องมีการให้ incentive voucher ต่างๆ ให้กับผู้ใช้งานต้องมาอยู่ในแพลตฟอร์มของเขา ก็เรียนภาพนี้ไปนะคะ ก็มีโอกาสที่ว่าหุ้นพรุ่งนี้ก็น่าจะออกมาไม่ดีได้เหมือนกัน แต่เราก็เชื่อว่าในครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็น่าจะได้เห็นนะคะ ไอ้ตัวมาตรการ anti involution ของจีนนี่แหละ ที่น่าจะมีแผนหรือมี details อะไรที่ทำให้เราได้เห็นภาพว่า industry ตรงเนี้ย หรือว่า business ตรงเนี้ย ไอ้พวก food delivery เนี่ย มันน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าเรื่องการแข่งขันด้านราคา นุกเชื่อว่ารัฐบาลจีนน่ะ เขาไม่ยอมปล่อยให้มันเกิดขึ้นอย่างหนักแน่ๆ เพราะว่ามันทำให้มันจะ เขาเรียกว่า hurt ตัว business ในระยะยาวนะคะเขาก็นุกก็เชื่อว่ารัฐบาลจีนน่ะคงไม่อยากเห็นแบบภาพของการที่แบบจะมีเพียงแค่ food delivery เพียงแค่เจ้าเดียวในจีนนะนุกเชื่อว่าเขาคงอยากให้มันเกิดขึ้นเรื่องของการแข่งขันให้มันเหมือนกับว่าสมดุลแล้วก็เป็นแบบกับว่าเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะคือรัฐบาลจีนน่ะเขาโพล่งขึ้นมาเลยว่าเขาจะเข้ามาเรียกว่ายุตินะคะเรียกว่า eliminate ไอ้คำว่า disorderly competition น่ะก็คือแปลว่าจะมายุติการแข่งขันที่เป็นระเบียบ ดังนั้นเหมยถวนเนี่ยนะก็ในภาพที่ว่ากำไรเขาลดลงเยอะขนาดนี้หนูก็มองว่าใครที่ยังไม่มี position ก็ถ้าหุ้นลงมาก็ยังไม่ต้องไปเก็บหรอกนะ มองว่า ไม่สายไปถ้าเราจะรอดูมาตรการรัฐบาลก่อน เพราะว่าจริงๆตัวหุ้นเองมันก็ underperform ตลาดมาค่อนข้างยาวนานนะคะ เชื่อว่า upside เองก็ยังมีนะ ก็นึกว่านะรอภาพรวมตลาดดีกว่าว่าตลาด ว่าไอ้ส่วนของรัฐบาลจีนน่ะเขาจะมีการแก้เกมในส่วนนี้ยังไงนะคะ จริงๆ อันเนี้ยเป็นอันนึงที่นุกเห็นสัญญาณมาสักพักแล้วล่ะ เพราะว่านุกเห็นว่าไอ้เอ้อเหลอเมอ ของอาลีบาบาเขากินแชร์มาเยอะมาก แล้วเขาเรียกว่า report หรือว่ารายงานไอ้ตัวเลขที่ว่ายอดสั่งซื้อของเขาเนี่ยมันสูงสุดโตสุดโตเด่นกว่าเพื่อนๆหลายหลายเจ้าเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยอาลีบาบาก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มี เรียกว่าเป็น ecosystem ที่มันแข็งแกร่งจริงๆ ใช่ไหมจ่ายเงินก็ Alipay สะดวกนะคะ แล้วก็สมมุติอยากซื้อของแล้วก็เนี่ย คือเขาก็สามารถที่จะ integrate แบบว่าเอาไอ้ของจาก e-commerce นี่แหละมาส่งให้ไอ้ฝั่งเอื้อเหลือเมอก็ช่วยส่งของได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ลุ้นกันต่อกับอาลีบาบานะ แต่ว่านุกก็เชื่อว่าตัวเลขอาลีบาบาน่าจะออกมาโอเค เพราะว่าเขาน่าจะยังมีแรงพยุงมาจากธุรกิจคลาวด์ได้อยู่ที่มันยังเป็นช่วงของ growth phase นั่นเอง อันนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวขอ ก่อนจะจากไปก็ต้องมาพูดถึงคนนี้อยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะว่าคืนนี้เรียกว่าเรามีนัดกันกับคุณคนนี้ก็คือคุณ NVIDIA นั่นเอง คือวันนี้นกเห็นเลย ตลาดหุ้นจีนนะฮ่องกงใช่ไหม แล้วก็ฝั่งอินเดียอะไรอย่างเงี้ย คือวันนี้ฝั่งญี่ปุ่นเองก็ทรงๆเหมือนกันนะ ก็แบบไม่ได้ขึ้นดีเดย์อะไรขนาดนั้นนะ นุกก็เชื่อว่าทุกสายตาก็เข้ามาจับจ้องแล้วก็รอดูนะคะว่า NVIDIA เนี่ยนะ งบเขาเนี่ยจะเลิศไม่เลิศ คืองบ NVIDIA ครั้งนี้เป็นชะตาที่สำคัญเลยนะ เพราะว่ามันจะได้เป็นการชี้ให้ดูเลยว่าไอ้เทรนด์ AI เนี่ยในปีนี้เนี่ยไอ้ตัวหุ้น AI ยังไปต่อไหม หรือมันจะเกิด AI bubble หรือเปล่า แต่ว่าจากตัวเลขหรือว่าจาก evidence หลักฐานต่างๆที่นุกก็ไปดูมานะ ก็จริงๆก็เชื่อว่า NVIDIA นุกว่างบเขาอะ รายได้กำไรอะ ไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่าเราก็เห็นสัญญาณแล้วใช่ไหมคะว่าไอ้กลุ่มที่เป็นอะไรนะ Hyperscaler ใช่ไหม Microsoft Amazon Google Oracle เนี่ยก็ยังคงจะลงทุนในเรื่องของการทำ Data Center กันอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นนุกก็เชื่อว่า ภาพทั้ง Outlook แล้วกัน Outlook ของยอดขายชิปอะ นุกมองว่าไม่น่ากังวลมากนักนะคะ แต่ว่าสิ่งที่นุกมองว่าน่าจะเป็นฝั่งที่น่ากังวลเนี่ยก็คือยอดขายในจีนนี่แหละ เพราะว่าเมื่อต้นรายการเราเห็นแล้วใช่เปล่าว่าฝั่งของชิป AI ของจีนน่ะเขาเรียกว่าอะไรมัน gaining traction น่ะมันแบบว่า มัน มี demand มาจากจีนแล้วอะแล้วการที่เขามามีกำไรพลิกมามีกำไรได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะนุกก็เชื่อว่า มันเป็นภาพสะท้อนอย่างหนึ่งว่าหรือว่า NVIDIA เนี่ยมัน เรื่องของการที่เขาจะพลิกฟื้นกลับมาในตลาดจีนมันอาจจะแบบไม่ได้ง่ายแล้วนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการทำตัวของ B อะไรนะ B30 ป่ะใช่ป่ะขอโทษถ้าจำชื่อผิดนะไอตัวที่เป็นชิป Blackwell สำหรับจีนเนี่ยนะก็นุกก็มองว่าอันเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาอะกลับมา gain market share ในจีนเนี่ยได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าจีนเองเขาก็มีของของเขาแล้วเหมือนกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลเองเขาก็สนับสนุน แล้วจีนเองเขาก็ต้องเขาเรียกว่าไง เป็นประเทศคอมมิวนิสต์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะรัฐบาลสั่งหรือรัฐบาลออกมาตรการอะไรนุกก็เชื่อว่าพวกบริษัทต่างๆอะพวก private firm อะไรเงี้ยเขาก็ต้อง protect ตัวเองโดยการที่เขาก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์กฎระเบียบของรัฐบาลจีน คือเอาง่ายๆว่า outlook เรื่องของ รายได้และกำไรหรือว่ายอดขายชิปอะของ NVIDIA มองว่าไม่น่าเป็นห่วงมากนัก แต่ว่าสิ่งที่จับตาอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของการขายในจีน 2 ก็คือ ยอดส่งมอบ Blackwell ในปีนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ส่งมอบแบบ Official สักทีนะคะทุกคนมันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า Blackwell นี่แหละก็คือส่วนสำคัญเหมือนกันที่บอกว่าพัฒนามาแล้วมียอดออเดอร์แล้วอะไรก็ตามนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย Blackwell ก็น่าจะต้องเห็น outlook ที่ดีนะ ถึงจะพาให้หุ้นไปต่อได้นะคะ แต่ว่าใดๆก็คือเอาเป็นว่าเผื่อแล้วกัน เผื่อตลาดเขาทำเรางงนะคะ เผื่อตลาดทำเรางงนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเผื่อคืออะภาพยาวอะเห็นปะเส้น earning ของ NVIDIA ยังคงไปต่อได้อย่างต่อเนื่อง เป็นเทรนด์ระยะยาวจริงนะคะ ใครลงทุนยาวๆ ก็นุกก็มองว่าถ้า หุ้น correct ลงมาหรือพักฐานลงมาก็ทยอยเก็บเป็นไม้ๆได้นะคะ NVIDIA นี่เป็นตัวที่นุกเองก็ย่อเมื่อไหร่ก็เก็บ ย่อเมื่อไหร่ก็เก็บ เพราะว่าเราเห็นนี่แหละสูตรลับก็คือไอ้ตัวเส้นสีแดงที่เราเห็นเลยว่ามันยังคงเป็นขาขึ้นแบบชัดเจนอยู่นั่นเองนะคะ ก็ NVIDIA ไม่รู้เหมือนกันงบเป็นไง แต่ถ้าเกิดหุ้นย่อมานุกก็มองว่าน่าทยอยเก็บนะคะทุกคน เราไม่สามารถหยั่งรู้ได้เนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็รอดูนะคะทุกคน วันนี้เป็นไงบ้าง เรียกว่าวันนี้นุกก็ใส่ energy เต็มแม็กเต็มร้อยเลยนะเพื่อทุกคนเลยนะคะ ก็ยังไงก็พรุ่งนี้มีประเด็นอะไรมาคุยกัน ก็เดี๋ยวมาคุยกันต่อได้นะคะ ก็อย่าลืมรายการนี้นะคะทุกคน รายการที่นุกก็ ตั้งใจทำมาอย่างดีนะคะ ก็ BLSdaily Night Session ก็ฝากด้วยนะทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็ 1 ทุ่มถึงทุ่มครึ่งนะคะ ก็มาพบกันใหม่ได้ นะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พรุ่งนี้มาเจอกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า NVIDIA จะพาตลาด ปังหรือพังนะคะ ตี 3วันนี้ได้รู้กันแน่ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ